เคยได้ยินแต่คนนอกใจใช่ไหมครับ แต่ผู้ชายคนนี้ครับเขามีหัวใจอยู่นอกตัวเองครับ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าคริสโตเฟอร์เขาเกิดมาเนี่ยพร้อมกับหัวใจที่อยู่ภายนอกตัว หน้าอกเขานะครับไม่มีอะไรมาคลุมหัวใจเขาไว้เลย หัวใจที่อยู่นอกตัว ตอนนั้นเนี่ยพอเขาเกิดมาทันทีเนี่ยเขาก็ได้รับการผ่าตัดเพื่อที่จะเอาเนื้อของหน้าอกนะครับเข้าไปปิดบริเวณหัวใจของเขาเพื่อให้หัวใจนั้นนะเข้าไปอยู่ในใต้ผิวหนัง ใช้เวลาผ่าตัดแล้วก็พักฟื้นนะครับเป็นเวลานานในโรงพยาบาล หลังจากเขารอดชีวิตมานะครับ ปกติเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับ ไม่อยากให้เขาเนี่ยไปออกกำลังกายไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรนะครับ แต่ว่าคริสโตเฟอร์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเขาและครอบครัวของเขานะครับคิดไม่เหมือนใครครับเขาคิดว่าการที่เขามีชีวิตอยู่เต็มไปด้วยความเสี่ยงอยู่แล้ว และเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ได้อีกนานมากแค่ไหน เขาจึงใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่ว ๆ ไป และค่อนข้างจะ adventure กว่าคนปกติเขาชอบเล่นกีฬานะครับโดยเฉพาะบาสเกตบอลคือเพื่อนเขาเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าเขาเคยมีหัวใจอยู่นอกลำตัว ด้วยทัศนคติดีๆ แบบนี้นะครับจึงทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีเหมือนคนปกติ ไม่ใช่เหมือนเด็กป่วยๆทั่วๆไป ก็เป็นกำลังใจให้กับคริสโตเฟอร์ด้วยครับ